ถ่ายวิดีโอ Portrait ให้ได้สวยแบบนี้ด้วย OPPO Reno เจ็ด ห้าจี เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้อยู่กับ OPPO Reno เจ็ด ห้าจี นี่ ตั้งแต่เปิดตัวมานะครับทำวิดีโอ unbox ไปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ หลายคนก็ฮือฮามากๆ รุ่นนี้นะ สโลแกนของเขาคือ Portrait Expert คือเป็น Expert ด้าน Portrait เลย แล้วไม่ใช่แค่ Portrait ภาพนิ่งอย่างเดียว รวมไปถึง Portrait VDO ด้วยนะครับ นี่คือจุดเด่นหลักๆเลยของ OPPO Reno เจ็ด ห้าจี ตัวนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมจะทำการรีวิวแบบแปลกๆสักนิดหนึ่ง เราจะเข้าเรื่องกล้องก่อนเลย เรื่องอื่นเรายังไม่พูดถึง ถ้าพูดถึงเรื่องกล้องก็ต้องให้แผนกรีวิวกล้องของรายการของเรามาประจำการครับ ขอเชิญพบกับน้องดรีม
สวัสดีค่ะ Dream เองค่ะ ประจำตำแหน่งหมวดกล้องเช่นเคยนะคะ เป็นหัวหน้าแผนกเพราะแผนกมีอยู่คนเดียวนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูความละเอียดของกล้องทั้ง สาม ตัวก่อนเลย กล้องหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลค่ะ เลนส์ wide angle แปด ล้านพิกเซล และก็เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนกล้องหน้าก็ให้มาถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลย และก็อย่างที่บอกไปนะคะ ด้วยความที่ Reno เจ็ด Series ห้าจี ตัวนี้มันเป็นมือถือที่สามารถถ่าย Portrait VDO ได้สวยมากๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขอหยิบฟีเจอร์เพื่อการถ่าย Portrait VDO มาพูดถึงกันก่อนเลยดีกว่ามาเริ่มต้นกันที่ฟีเจอร์ซึ่งเป็นจุดขายถือว่าเป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะคะ นั่นก็คือ Bokeh Flare Portrait Video ซึ่งตัวนี้มีการปรับปรุงจากรุ่นก่อนๆนะคะทำให้มันสามารถตัดฉากหลังได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น และก็สร้างวง bokeh ที่มีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะคะภาพรวมบอกเลยถ่ายวิดีโอออกมาเนี่ยเหมือนกับถ่ายด้วยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ มืออาชีพเลย นอกจากนี้สาวๆที่ชื่นชอบความฟรุ้งฟริ้งเนี่ยค่ะเขามี Portrait Retouching เพื่อการปรับผิวหน้าให้เรียบเนียนได้ตามใจเลย สามารถเลือกปรับได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีอัลกอริทึมที่จะสามารถวิเคราะห์ใบหน้าได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม จุด มันจะสามารถแยกแล้วก็วิเคราะห์เพศได้ด้วยนะคะว่าภาพที่เรากำลังจะปรับแต่งเนี่ยเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ซึ่งมันก็มีผลต่อการที่จะถ่ายและปรับแต่งออกมา บางคนเวลาผู้ชายปรับแต่งผิวเนี่ยจะเจอปัญหาที่แบบโอ้โหฟรุ้งฟริ้งแล้วดูเป็นผู้หญิงไปเลย ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้การปรับแต่งผิวมันดูมีธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เป็นฟีเจอร์ที่โดนใจทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยค่ะ นอกจากจะให้วงโบเก้ที่สวยงามแล้วนะคะ มันยังสามารถถ่ายได้ในทุกๆสถานการณ์และก็ทุกๆสภาพแสงเลย เพราะว่าเขามี เอ ไอ Highlight Video ตัวนี้ก็คือจะช่วยปรับแสงแล้วก็สีสันของภาพให้มันดู smooth ทั้งภาพเลย ยกตัวอย่างอย่างเช่นเวลาเราถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ย มันจะมีบางส่วนที่แบบท้องฟ้าก็คือจะสว่างจ้า หรือแบบจะมีบางส่วนที่มันมืดหรือว่า drop ลงไป เมื่อเปิดใช้งาน เอ ไอ Highlight Video นะคะ มันจะเป็นการเกลี่ยแสงก็คือส่วนไหนที่มันสว่างจ้าเนี่ย ก็จะ drop แสงลงมาให้มันมืดลงประมาณหนึ่ง ส่วนไหนที่มันมืดหรือว่า drop เนี่ย ก็จะเป็นการเร่งแสงเร่งสีสันขึ้นมา ทำให้ภาพรวมของภาพเนี่ยมันดูลงตัว มันไม่มีส่วนไหนมืดหรือส่วนไหน drop จนเกินไป โดยที่ยังคงสีสันเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มีสีไหนที่ผิดเพี้ยนจนเกินธรรมชาติ การที่จะเป็นมือถือที่สามารถถ่ายวิดีโอได้ดีเนี่ย มันจะไม่มีกันสั่น Ultra Steady มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ซึ่ง Oppo Reno เจ็ด ห้าจี ตัวนี้เขาก็ให้มาเหมือนกัน และที่สำคัญก็คือสามารถเปิด Ultra Steady ด้วยความละเอียดสูงสุดได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าตอนนี้ในท้องตลาดมันยังไม่มีรุ่นไหนที่สามารถทำได้นะคะในระดับเดียวกัน ในขณะที่การถ่ายวิดีโอเราก็ไม่ต้องกังวลว่าภาพจะหลุดโฟกัสหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าเขามี Focus Tracking ซึ่งวิธีการใช้งานเราก็แค่เคาะสองทีไปที่วัตถุที่เราต้องการจะล็อกโฟกัสนะคะ หลังจากนั้นคือไม่ว่าเราจะเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยกล้องก็จะยังคงโฟกัสในจุดที่เรา tracking เอาไว้ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการถ่าย vlog ถ่ายรีวิว สะดวกมากๆเลย อีกหนึ่งฟีเจอร์สนุกๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Oppo แล้วก็มีมาในหลาย ๆ รุ่นนะคะ ก็คือ เอ ไอ Color Portrait ตัวนี้จะเป็นการถ่ายภาพนะคะ แล้วก็วิดีโอโดยการดูดสีจากฉากหลังออกไปทำให้ตัวแบบเรามันโดดเด่นขึ้นมา ซึ่งก็เป็นลูกเล่นสนุก ๆ ที่ให้ได้เล่นกันนะคะในรุ่นนี้ ส่วนใครที่ชื่นชอบการถ่าย vlog นะคะ ตัวนี้เขามี Dual View Video ที่จะถ่ายกล้องหน้าและกล้องหลังไปพร้อม ๆ กัน บางทีเราอาจจะอยากถ่ายวิวทิวทัศน์ด้วยกล้องหลัง แล้วก็พูดบรรยายไปด้วย ซึ่งกล้องหน้าก็จะยังเปิดแล้วก็จับท่าทางเราไปด้วยพร้อม ๆ กันนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบถ่าย vlog ถ่ายรีวิวต่างๆ ก็คือสะดวกเลย วิดีโอก็ทำได้ดีไปแล้วนะคะ แต่ว่าในโหมดภาพนิ่งของ Oppo Reno เจ็ด ห้าจี เขาก็ไม่น้อยหน้าค่ะ อย่างโหมด Portrait เพื่อถ่ายภาพนิ่งต้องบอกว่าสามารถเลือกปรับระยะได้ตามใจชอบเลย ตั้งแต่ เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า ซึ่งข้างหลังคือเบลอมากๆแล้วนะ ไปจนถึง เอฟ สิบหก ซึ่งข้างหลังก็จะไม่ค่อยเบลอเท่าไหร่ สามารถเลือกปรับระยะกันได้ตามใจชอบเลย ความแม่นยำในการตัดฉากหลังก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ แล้วก็ให้ระยะของวงโบเก้ที่ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น มองภาพถ่ายโดยรวมแล้วเนี่ยแทบแยกไม่ออกเลยว่าถ่ายจากมือถือหรือว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ มืออาชีพ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆนอกจากนี้ก็จะมีโหมด Ultra Clear หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเพื่อการถ่ายภาพที่ให้ความคมชัดและเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆ แล้วก็ยังมี Flash Snapshot เพื่อการถ่ายภาพเคลื่อนไหวเนี่ยให้หยุดนิ่ง ส่วนใหญ่ก็มักใช้ถ่ายกับภาพกีฬาหรือว่าอะไรก็ตามที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆ ซึ่งภาพที่ได้ก็จะออกมาคมชัดแม้ว่าจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ก็ตาม
ขอบคุณน้องดรีมมาก ๆ เลยนะครับสำหรับการรีวิวในหมวดกล้องนะครับ คราวนี้เรามารีวิวกันต่อในเรื่องของดีไซน์กันบ้างนะครับ Oppo Reno เจ็ด ห้า จี ตัวนี้นะครับ มีฝาหลังที่เป็นผิวด้านหรือว่าผิว matte ซึ่งข้อดีคือไม่เป็นรอยนิ้วมือเลยนะครับ ดีไซน์ฝาหลังให้สีสันที่สวยมาก ๆ เลย นี่คือสีที่เรียกว่า Starry Black ครับ เป็นสีดำที่ไม่ดำสนิท เวลาสะท้อนแสงแล้วจะมีประกายสีน้ำเงินอยู่ภายในนะครับ แล้วก็แผงกล้องหลังก็สวยงาม ผมชอบตรงขอบของแผงกล้องหลังเนี่ยเขาทำให้เหมือนแบบว่าเป็นกระจกใสๆแล้วก็มองทะลุเข้าไปได้นะครับ เห็นตัวก้านหลอดของไฟแฟลช แอล อี ดี นะครับ เห็นตัวชิ้นเลนส์ทั้งสองชิ้นเลนส์อยู่ภายในสวยงามจริงๆนะครับนี่ถือเป็นไอเดียในการดีไซน์แผงกล้องที่ถือว่าโดดเด่นมากๆเลยนะครับตัวฝาหลังเนี่ยเทคนิคการทำสีแบบนี้นะครับแต่เดิมเนี่ย Oppo เขาเรียกว่า Reno Glow เทคนิคการทำสีแบบนี้น่าจะได้รับความนิยมมากๆแล้ว Oppo ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอาไปใส่ในรุ่นอื่นๆด้วย เขาก็เลยขอเปลี่ยนชื่อนิดนึงครับจาก Reno Glow ขอเปลี่ยนเป็น Oppo Glow นี่จากนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะเรียกฝาหลังที่มีสไตล์การให้สีแบบนี้นะครับเรียกว่า Oppo Glow รุ่นนี้จะมีสองสีนะครับสีนี้คือ Starry Black อีกสีหนึ่งคือ Startel Blue โอ้โห ตัวนั้นนี่จะให้อีกอารมณ์หนึ่งเลย จะสวยไปอีกแบบหนึ่งเลย เป็นสีฟ้าอ่อนๆ แล้วมีสะท้อนเป็นม่วง เป็นแดง เป็นส้ม เป็นเหลืองได้นะครับ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือในสี Startel Blue ตัวนี้นะครับ เขามีเทคนิคการทำพื้นผิวในแบบใหม่อีกแบบหนึ่ง ชื่อว่า แอล ดี ไอ ย่อมาจาก Laser Direct Imaging เป็นการยิงเลเซอร์ลงบนพื้นผิวครับ แล้วยิงด้วยน้ำหนักและขนาดที่ไม่เท่ากัน จึงทำให้เกิดริ้วของฝาหลังนะครับ เป็นร่องเป็นรอย ซึ่งมาในทิศทางเดียวกัน แต่มีขนาดที่ไม่เท่ากัน มองบนฝาหลังแล้วเนี่ยเหมือนกับมองท้องฟ้าที่มีฝนดาวตกหาใหญ่พัดลงมา มีดวงใหญ่ดวงเล็กใกล้ไกลออกไป แล้วดูแล้วมันมีมิติมากๆนะครับ ถ้าทำเป็นลายแบบพื้นผิวเดียวกันน้ำหนักเท่ากันเป็นเส้นเท่ากันหมด ผมว่าจะดูไม่สวยแต่เนี่ยเป็นเทคนิคที่ยากมากนะ คือแต่ละเลเซอร์ที่ยิงลงมาเนี่ยจะต้องปรับขนาดและมีน้ำหนักที่ไม่เท่ากัน จึงเกิดริ้วรอยที่มีความแตกต่างกันขนาดนี้ได้ นี่ถือเป็นเทคนิคใหม่ในการทำสีฝาหลังเลยนะ นี่ผมว่าเป็นแนวใหม่เลย น่าจะได้รับความนิยมมากๆเลยล่ะ บางเบาดีมากๆเลยนะครับ ความบางเนี่ยเพียงแค่ เจ็ดจุดแปดหนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้น แล้วมีน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กรัม ถือจับถือว่าถนัดมือดีมากๆเลยนะครับ พลิกมาหน้าจอนี่ หน้าจอเป็น AMOLED นะครับ ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ซึ่งเป็นจอที่มีความสว่างและสีสันคมชัดดีมากๆเลยนะครับ Refresh Rate หน้าจอให้มา เก้าสิบ เฮิร์ตซ์พร้อมกับ Touchscreen Response หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็ให้การตอบสนองในการสั่งงานได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วยังเป็นจอที่ถนอมสายตาด้วย ได้รับใบรับรองจาก เอส จี เอส Eye Care นะครับว่าใช้แล้วสบายตาอย่างแน่นอน มาถึงเรื่องของสเปค Oppo Reno เจ็ด ห้า จี นะครับ เลือกใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Dimensity เก้าร้อย นะครับ เป็นชิปเซตที่รองรับระบบ ห้าจี ทุกคลื่นความถี่และทุกระบบในเมืองไทยใช้งานได้อย่างสบายใจมากๆนะครับ ความเร็วในการประมวลผลหายห่วง นี่คือชิปรุ่นสูงๆของ MediaTek แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ทำงานได้อย่างหายห่วงแน่นอน RAM แปด กิกครับ ให้มาแล้วยังมีระบบ RAM Expansion อีกนะครับ ที่สามารถไปดึง ROM ที่ว่างอยู่ เอามาทำเป็น RAM ได้อีก คุณเลือกได้เลยว่าคุณจะเพิ่ม RAM เข้าไป สอง กิก สาม กิก สูงสุดคือ ห้า กิก เลือกได้เลย ROM นะครับ รุ่นนี้ให้มาเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับ ให้มาถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเป็น Portrait Expert ทางด้านวิดีโอ คือเน้นเรื่องของการถ่ายวิดีโอเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจัด ROM มาให้กันแบบแน่นๆเลย สองร้อยห้าสิบหก กิก ถ่ายกันแบบเต็มๆ ยังไงเมมก็ไม่เต็มสักที นี่เป็นไง โอ้โห ของจองดีมาก แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ แล้วมาพร้อมกับชุดชาร์จ SuperVOOC ที่มีกำลังไฟชาร์จถึง หกสิบห้า วัตต์ นี่เหมือนกับให้ชุดชาร์จมาในระดับเรือธงเลยนะ เพราะว่าชุดชาร์จตัวนี้นะครับ สามารถชาร์จ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มภายใน สามสิบเอ็ด นาที มานั่งนึกนะ โอ้โห รุ่นก่อนหน้านี้ที่ใช้ SuperVOOC หกสิบห้า วัตต์นะ ชาร์จ ศูนย์ถึง ร้อย ยังต้องใช้เวลา สามสิบหกถึงสามสิบแปด นาที ตัวนี้ใช้แค่ สามสิบเอ็ด นาทีเท่านั้นเอง แสดงว่าเขามีการปรับปรุงระบบชาร์จนะครับ ให้ทำงานได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น น่าสนใจมากๆ ถือว่าคุ้มมากๆเลยจุดนี้นะครับ ทั้งหมดนี้รันอยู่บน Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Color โอ เอส สิบสอง นะครับ ซึ่งมีฟีเจอร์และลูกเล่นเล็กๆน้อยๆให้เราใช้งานอย่างมากมายเลยทีเดียว Oppo Reno เจ็ด ห้าจี นะครับ เป็น smartphone ที่ได้รับใบรับรองหรือว่าใบ Certification นะครับ จากสถาบัน TÜV SÜD จากเยอรมัน ทดสอบมาเป็นที่เรียบร้อยว่า นี่คือ smartphone ที่ถึงแม้จะใช้งานอย่างยาวนานผ่านไปแล้ว สามสิบหก เดือน ประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยังคงดีอยู่ ได้คะแนนเป็นระดับ A เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใช้มั่นใจได้เลยนะครับว่าใช้ Oppo Reno เจ็ด ห้าจี นะครับ ไปยาวๆเนี่ยประสิทธิภาพยังคงดีอยู่อย่างแน่นอน นอกจากนี้นะครับ Oppo Reno เจ็ด ห้าจี ยังมีฟีเจอร์ที่ช่วยให้คุณเล่นเกมได้สนุกยิ่งขึ้นด้วย อย่างเช่น Quick Start Up ครับ นี่คือฟีเจอร์ที่เอาไว้สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมบ่อยๆ คุณเลือกเกมที่คุณชื่นชอบนะ เข้ามาใส่ไว้ใน Quick Start Up นี้เลย เวลาคุณเปิดเกมนี้นะครับ ขั้นตอนของการโหลดเกมเนี่ย มันจะสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว แล้วเข้าสู่เกมได้อย่างเร็วกว่าเดิม ฟีเจอร์ต่อมาคือ Ultra Touch Response หน้าจอเดิมๆเนี่ย เรามีสเปคของ Sample Rate ของ Touchscreen นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ แต่พอเข้าเกมแล้วเปิดฟีเจอร์ Ultra Touch Response ตัวนี้นะครับ จะสามารถเพิ่ม Sampling Rate ของ Touchscreen ได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน เฮิรตซ์ เพื่อที่จะทำให้ตอบสนองในการเล่นเกมได้อย่างดียิ่งขึ้น โอ้โห สุดยอดตัวนี้ครับ ลองดูแล้ว work จริงๆมีข้อแม้ว่า Ultra Touch Response ตัวนี้นะครับ จะ support แค่บางเกมเท่านั้นครับ อย่างเช่น LOL Wild Rift หรือว่า พับจี ปิดท้ายด้วย เอ ไอ Frame Rate Stabilizer อันนี้จะเป็นการใช้ระบบ เอ ไอ ที่จะมาคาดการณ์ล่วงหน้าว่าสถานการณ์ในเกมเนี่ย ถ้าจะตีบวกกันอย่างรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีการเพิ่ม frame rate ให้ล่วงหน้าเลย เพื่อรักษา frame rate ของเกมให้คงที่ และให้การเล่นเกมนั้นมีความลื่นไหลมากยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้คือ Oppo Reno เจ็ด ห้าจี เปิดตัวแล้ววันนี้นะครับ กับ smartphone ที่ถ่าย Portrait Video ได้ดีที่สุดในเวลานี้นะครับ เขาเปิดตัวมาในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห สุดยอดมาก ๆ เลยนะครับ น่าใช้มาก ๆ ตัวนี้นะฮะ แล้วรีบไปจองกันนะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ คนที่ pre-order นะครับ จะได้รับของสมนาคุณดังต่อไปนี้ บัตร อี วี ไอ พี Card ประกันตัวเครื่องประกันจอแตก และหูฟัง Oppo Enco Buds นะหูฟัง True Wireless อีกหนึ่งตัวอื้อหือของแถมนี่สุดยอดจริง ๆ นะครับ รวมมูลค่าของสมนาคุณทั้งหมดเนี่ย หก พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลย รีบหน่อยนะครับ ภายในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ใครที่เป็นสาย Portrait ถ่ายวิดีโอ ถ่าย Vlog ผมว่าพลาดไม่ได้จริงๆ รุ่นนี้เขาสุดยอดจริงๆครับ